สบาย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเนาะ
มื้อนี้ก็มาอยู่กับสองคนเฮาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะมื้อนี้เฮาได้คลิปดีๆจาก
แม่น
พี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นได้ส่งคลิปมาให้น้องบอมน้องยูแล้วน้องบอมน้องยูได้เข้าเบิ่งแล้วรู้สึกแบบประทับใจแฮงเนาะทุกคน
แม่น
ก็คือสิ่งที่อ่านักเรียนลาวควรรู้ก่อนที่จะไปเรียนที่ประเทศไทยหรือวิทยาลัยประเทศไทยนั่นเองเนาะ
แม่น
ก็ได้มีอ่าสาวลาวผู้หนึ่งเนาะเพิ่นได้ไปเรียนอยู่ประเทศไทยเพิ่นออกมาเผยข้อดีและข้อเสียของการไปเรียนที่ไทย
แม่น
อันนี้ก็น้องวน้องอยู่ได้เข้าเบิ่งแล้วเนาะก็รู้สึกแบบอยากเอามานำเสนอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งพร้อมเนาะเพื่อ
แม่น
อ่าอ่าแม่นบ่เพื่อเพื่อพี่น้องทุกคนเนาะเกี่ยมที่จะเอาลูกอ่าลูกหลานทุกคนจะไปเรียนต่อที่วิทยาลัยประเทศไทยเนาะอันนี้ก็ควรรู้ไว้เนาะทุกคนน้องวน้องอยู่กับควรรู้ไว้แล้วเนาะตอนนี้ก็คือข้อสงสัยเนาะเตรียมกะเกียมไว้อนาคตยังบ่แน่นอนเนาะสิ่งที่เราควรรู้เนาะทุกคนถ้าสมมุติว่าไปบ่ฮู้เราก็โอ้โหบ่ฮู้แน่นอนเนาะเราก็ต้องฮู้แต่ตอนต้นไว้เนาะเพื่อไปแล้วกะเกียมง่ายทุกอย่าง
เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่ง แม่น <laughs> แม่นอนาคตบ่แน่นอนเนาะพี่น้องบางเทื่อก็อาจได้ไปนำเพิ่น
บางเทื่อก็อาจได้ทุนไปเองนะหวังไกลมากเลยสองคนเรา
<laughs> แม่น
โอเคเนาะทุกคนมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งเลยเนาะว่าข้อดีและข้อเสียของการเรียนที่ประเทศไทยมีหยังแด่เนาะ
แม่น
ก็ขออนุญาตส่งมอลลี่ไลท์เนาะมา reaction ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งเด้อก็ฝากไปติดตามช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ที่กองให้เบิ่งเนาะกองคอมเมนต์ให้เบิ่งและก็ฝากติดตามช่องน้องแฟดบอมยูนำเด้อ
แม่น แม่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะว่ามีข้อเสียและข้อดีอิหยังแด่
ที่ควรรู้ก่อนจะมาเรียนไทย สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Life Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้มันจะมาเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะมาเรียนไทยแล้วก็ข้อดีของการมาเรียนไทยเนาะก่อนอื่นหมดมื้อนี้ขอบอกว่าข้อมูลที่มื้อนี้บอกไปอาจจะบ่ถูกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีตกหล่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้สรุปข้อดี โดยตัวของมันเองอะนะแล้วก็ส่วนสิ่งที่ควรรู้มื้อนี้ก็วิเคราะห์หลายเติบเนาะว่าก่อนจะก่อนที่เราจะมาเรียนนี่เราต้องรู้อิหยังประมาณนี้เนาะอ่าจั่งใดก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ข้อดีของการมาเรียนไทย อ่านได้แต่แขนยาก
อ่ามาเริ่มจากข้อดีของการมาเรียนไทยข้อวันนี้สรุปได้สามข้อใหญ่ๆเนาะข้อทำอิฐแม่นภาษา ภาษาสื่อสารสะดวกสบายเพราะว่าค่อนข้างจะคือบ้านเฮาเนาะมาทำอีกก็สามารถเว้าได้เว้าได้เรียนไลเลยนะเพราะว่าเฮาค่อนข้างจะคุ้นเคยกับภาษาไทยเนื่องจากว่าเฮาเบิ่งหนังฟังเพลงภาษาไทยตั้งแต่ยังน้อยๆหั้นนะ
อืม
มันก็เลยเป็นข้อดีเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันง่ายแต่ภาษาเว้าเนาะแต่ว่าภาษาเขียนค่อนข้างจะยากเพราะมันมีอักษรหลายแล้วก็มันมีหลักการหลายเนาะภาษาไทยมันจะยากกว่าภาษาลาวหลายเพราะฉะนั้นน้องๆถ้าฮู้โตว่าจะมาเรียนไทยก็
ลาวคน
พยายามแอบไว้เนาะแอบเขียนแอบอ่านแอบเว้าก็สิส่ำนั้นเนาะข้อที่ทำอิฐข้อที่สองแม่น ไกลบ้านเดินทางสะดวกไกลบ้านแฮงอันนี้แม่นรู้สึกว่ามันเดินทางสะดวกเนาะมาเรียนอยู่ไทยมันจะมีรถเมล์ไปอ่าปากเซกรุงเทพปากเซเวียงจันทน์จังซี้ก็คืนเดียวฮอดถ้าขี่ยนต์ก็หนึ่งชั่วโมงฮอดไวแฮงเนาะก็คือมันเป็นข้อดีเนาะตอนนี้ข้อต่อไปก็คือสังคมวัฒนธรรมคล้ายๆบ้านเฮาแทบจะบ่ได้ปรับตัวเลยรู้สึกว่ามันอยู่บ้านเฮาเลยนะเพราะว่าศาสนาพุทธสังคมสภาพแวดล้อมต่างๆนานาอาหารการกินก็คล้ายๆบ้านเฮาเนาะแต่ว่ามันจะเป็นข้อเสียสำหรับถ้าว่าไผบ่อยากบ่อยากอยากเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อิหยังซี้ประเทศไทยอาจจะบ่ตอบโจทย์เนาะเพราะว่ามันคล้ายบ้านเฮา ก็ข้อดีก็ หมดส่ำนี้เนาะสำหรับที่มื้อนี้สรุปส่วนข้อย่อยๆเดี๋ยวไปเบิ่งสิใน สิ่งที่ควรรู้ก่อนจะมาเรียนไทยเนาะ
สิ่งที่ควรรู้ก่อนมาเรียนไทย
อ่าข้อทำอิฐ
เก่งได้
ก็คือเราเป็นนักเรียนต่างชาติเนาะถ้าเราจะมาเรียนอยู่ไทยเราต้องเฮ็ดวีซ่าเนาะก็แล้วแต่มหาลัยที่เราไปสมัครถ้าเป็นมหาลัยเอกชนหลังจากที่เราสมัครเนาะเพิ่นก็สิออกเอกสารให้เราและหลังจากนั้นเราก็ไปขอวีซ่าอยู่สถานทูตไทยอยู่ประเทศลาวเราเนาะค่าเฮ็ดทำอิฐแม่น สองพัน บาทจะอยู่ได้เก้าสิบวันเราก็มาอยู่ไทยหลังจากนั้นแม่นเราไปต่ออยู่สถานทูตไทยเนาะอยู่ตมจะต่อได้หกเดือน
<laughs> โอ้ โอ้ก็หลายมื้อเนาะเดือน
หลังจากนั้นเราจะเสียทุกๆหกเดือนแม่น อ่า สองพัน บาททุกๆหกเดือนเราต้องไปต่อก่อนมันจะหมดแม่นก่อนสี่สิบห้าวันถ้าเราไปต่อบ่ทัน มันก็สิหมดสิทธิ์วีซ่านั่นเนาะแล้วเราต้องไปขออีกเทื่อแม่นอยู่ลาวยุ่งยากเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมีความกระตือรือร้นเนาะในเรื่องวันเวลาที่มันจะหมดแต่ว่าแล้วแต่มหาลัยคือกันเนาะนี่ว่ามหาลัยเพิ่นจะแต่มันนี่คิดว่าทุกๆมหาลัยก็จะจะมีเตือนอีเมลมาบอกว่าเออวีซ่าของเราจะหมดควรไปต่ออิหยังจังซี้เนาะอ่าข้อต่อไปอ่าเราเป็นชาวต่างชาติเนาะเวลามาอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่เนาะอันนี้เราต้องเฮ็ด re-entry เวลาเรากลับบ้านก็คือรักษาสิทธิ์วีซ่าแล้วแต่เราจะกลับจักเทื่อแต่ถ้าเรากลับเทื่อเดียวไปกลับแม่น
โอ้
หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าเราคิดว่าเรากลับบ้านดุเนาะเราก็เฮ็ดแบบ อ่า สามพันแปดร้อย เนาะแม่นกลับได้แบบบ่อั้นข้อต่อไปค่าครองชีพอยู่นี่เนาะเราควรศึกษามาไว้ก่อนเนาะว่ามันจะในช่วงไตรมาสที่เราจะมาเนาะมันเป็นจั่งใด ก็ส่วนตัวมื้อนี้คิดว่าก็บ่ได้ต่างจากบ้านเฮาหลายเดะแต่ว่าช่วงนี้มันสิต่างบ่ที่ว่าค่าค่าเงินบาทมันค่อนข้างจะสูงเนาะค่ากินค่ายาค่าครองชีพมื้อนี้ก็ของกินก็ประมาณอ่า สามสิบห้าบาทต่อคาบ สี่สิบจังซี้มื้อหนึ่งก็ราวๆร้อยบาทถึงร้อยห้าสิบเนาะแม่นอาหารทั่วไปเดะถ้าไปกินอยู่ห้างก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่บัดนี้
อืม
อ่ะข้อต่อไปเฮาเป็นชาวต่างชาติเนาะตัวนี้เฮาต้องรายงานตัวอยู่ตมทุกๆเก้าสิบวันล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์เนาะคันเฮาไปสาไปบ่ทันอิหยังจั่งใดแม่นจะถูกปรับเนาะ สองพันบาทข้อต่อไปเฮาเป็นนักเรียนต่างชาติเนาะอันนี้เพราะว่า
โอ้
อันนี้ก็แล้วแต่มหาลัยเนาะเฮาจะต้องเสียค่านักเรียนต่างชาติเพิ่มอีกแต่ว่าค่าที่เราเสียไปตัวนี้นะแม่นมหาลัยเพิ่นจะดูแลเฮาบ่อนที่ว่าเฮาเพิ่นจะออกเอกสารวีซ่าให้ทุกๆครั้งแล้วก็จะมีพาไปทัวร์อิหยังจังซี้แม่นมีเนาะพาไปพาไปเบิ่งวัฒนธรรมเพิ่นแบบจะจัดทัวร์มาให้นักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะจะมีแบบ กัมพูเชียเวียดนามอิหยังไปนำกันหั้นนะไปเที่ยวอ่าเพิ่นจะจัดทัวร์ให้เฉพาะนักเรียนต่างชาติ แล้วก็เพิ่นค่อนข้างจะดูแลเฮาดีเนาะว่าเพิ่นจะเตือนเฮาทุกๆครั้งว่าเออวีซ่าเฮาจะหมดอิหยังนู่นนี่นั่นวันนี้คิดว่าน่าจะแม่นค่าตรงนี้ที่เราเสียไปหั้นนะซึ่งวันนี้คิดว่ามันคุ้มเนาะเพราะว่าเพิ่นดูแลเฮาดีถ้าว่าเฮามาเรียนไทยเนาะมันจะมีภาคไทยแล้วก็ภาคอินเตอร์ขออันนี้คือขอต่อไปเด้อ เฮามันจะมีภาคไทยแล้วภาคอินเตอร์คันภาคไทยเฮาบ่จำเป็นต้องเกียมภาษาบ่มีปีเกียมเนาะก็คือเฮาต้องเกียมโดยตรงเฮาเองหั้นแหละเนาะภาษาเว้าน่าจะบ่มีปัญหาพวกเฮาน่าจะแบบเว้ากันได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าภาษาเขียนเฮาก็ ควรจะแอบไว้เนาะคันเฮารู้ว่าเราจะมาเรียนก็คือก่อนที่เราจะสมัครเรียนเออเพิ่นก็สิมีเสังวัดระดับภาษาแต่มันก็แบบ basic หั้นนะทุกคนที่เสังก็แบบได้เพราะว่ามัน basic แต่ว่าคันเรียนภาคอินเตอร์แม่นเฮาต้องได้คะแนน ไอเอลส์ ห้าขึ้นไปถ้าเฮามีคะแนน ไอเอลส์ แต่ละมหาลัยเพิ่นจะมีข้อสอบเฉพาะของมหาลัยเพิ่นถ้าคันเฮาเสังได้ฮอดระดับนั้นเฮาก็สมัครผ่านแล้วก็เข้าเรียนได้เลยเนาะข้อสุดท้ายถ้าน้องๆบ่ได้ทุนนะน้องๆถามกันมาเนาะคันบ่ได้ทุนสามารถมาเรียนในบ่อนได้เนาะเพราะว่ามีมหาลัยเอกชนอีกหลายมหาลัยแล้วแต่เฮามักมหาลัยใดเฮาไปศึกษาเนาะว่าค่าเทอมเป็นจั่งใดมีคณะใดแหน่มีคณะที่เฮามักบ่สามารถสอบถามโดยตรงทางแฟนเพจของมหาลัยนั้นแล้วก็ไปเบิ่งตามเว็บเว็บไซต์ก็ได้เนาะเพราะว่าค่าค่าเทอมแม่นเฮาจะได้จ่ายเท่ากับคนไทยอยู่แล้วต่างแต่ว่าเขาจะได้จ่ายค่านักเรียนต่างชาติเพิ่มอืม สำหรับคลิปนี้ก็สิสั้นๆกระทัดรัดประมาณนี้เนาะ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดอุ้ยมีอยู่เนาะ <laughs> อุ้ย <laughs> ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยหลายๆเนาะช่วงนี้ก็น้องๆจะจบม เจ็ดแล้วเนาะอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่อยากมาเรียนไทยเนาะก็ศึกษาข้อมูลไว้หลายๆถ้าอยากได้ทุนก็ศึกษาค้นคว้าเนาะช่วงนี้ก็เอื้อยเห็นก็มีมหาลัยหลายๆมหาลัยเพิ่นก็ให้ทุนเนาะก็จั่งใดสิจบม เจ็ดก็เอาคะแนนสูงๆดีๆสุดๆความพยายามเนาะจั่งใดก็ขอบใจที่ติดตามหลายๆคนเนาะหลายๆคนที่ติดตามบอกผิดไปผิดมาอยู่บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปอยากรู้ข้อมูลใด ตื่มสามารถคอมเมนต์มาถามได้อยากให้เฮ็ดคอนเทนต์หยังคอมเมนต์มาได้เนาะบ๊ายบาย
เป็นจั่งใดกันแด่พี่น้องหลังจากที่เบิ่งจบไปแล้วเนาะ
แม่น
ถึงว่ามันสิเป็นความหมายสั้นๆเนาะ
สั้นกะทัดรัดแต่ว่ามีความหมายหลายเนาะ
ดัง ความหมายลึกลึกซึ้งหลายอย่างแฮงเนาะก็คือดังที่เพิ่นว่าหั้นแหละเนาะอ่าก่อนแรกๆที่จะไปเรียนไทยเนาะต้องเกี่ยมเกี่ยมเขียนภาษาให้ได้เนาะคือภาษาการปากเว้านี่น้องแฝดอ่าอาจจะว่าง่ายอยู่เนาะแล้วก็
แม่น
คันอ่านเนาะ
ง่ายเพราะว่าเพราะว่า
ง่าย
ทุกมื้อนี้เราก็เบิ่งทีวีไทยแล้วก็ฟังเพลงไทยหลายเนาะทุกคน
แม่น แล้วก็เวลาอ่า คันว่าเพิ่นเขียนมาให้เราเนาะเราก็สามารถอ่านได้แต่ว่าบางคำที่แบบมันจะมีอักษรที่แบบบ่คล้ายคือกันเราก็อ่านยากอยู่หน่อย
ก็อ่านได้อ่านได้แต่ว่า ภาษาเขียนนี่ก็ยากคือกันเนาะเพราะว่ามันมีหัวมีอิหยังยากๆก่อนภาษาลาวเนาะ
คล้ายๆคือกันแต่ว่าบ่ได้เขียนคือกันเลยพี่น้องเคยหัดเขียนแล้วอู้ยากหลายแฮงแต่ก็บ่พ้นความพยายามเราเนาะถ้าเราพ่ยายามก็คือว่าได้เนาะพี่น้องถ้าเราบ่พยายามก็คือว่าบ่ได้อีหลีได้เนาะ
แม่น แม น แม่นแม่น
คืออันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียสิ่งที่ควรรู้ไว้ก่อนที่จะไปเรียนประเทศไทยเด้อเนาะเราบ่น้องอยู่ก็ได้รู้แล้วเนาะบัดนี้อ่าการไปเรียนอยู่ประเทศไทยก็ต้องได้เสียอ่าวีซ่าเนาะเสียค่าวีซ่าแต่ละเดือนบ่แม่นประมาณเดือนทำอีกมันหกเดือนเนาะสามเดือนเออเก้าสิบวันเก้าสิบวันมันสามเดือนแล้วก็ต่อมาเราก็สิได้เสียอยู่ประมาณหกเดือนจึงได้เสียเทื่อนึงเนาะอันนี้ก็คือข้อดีและข้อเสียเนาะพี่น้องเป็นจั่งใดกันแด่เนาะถ้ามีอีหยังอันยังบ่หันคือที่เพิ่นยังบ่หันเว้าก็สามารถอ่าคอมเมนต์บอกน้องแฝดได้เด้อเนาะอันนี้ก็สิเป็นบทเรียนและความรู้ไว้อีกให้น้องบอมน้องยูเนาะว่าอนาคตบ่แน่นอนบางทีได้ไปเรียนได้ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยประเทศไทยอีกครั้งเนาะไปจบนี้แล้วก็ไปต่อพุ่นอีกก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ
ค่าวีซ่า สามเดือนสามเดือน แม่น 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 แล้วน้องๆคนใดที่อยากไปเรียนก็ต้องเกี่ยมต้องแบบหัดไว้เนาะหัดภาษาอ่านปากเว้านี่บ่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะการเว้าการเว้าการอ่านจะบ่มีปัญหาแต่ว่าการเขียนนี่อาจจะมีปัญหาเนาะแต่เอาใจช่วยเนาะถ้าน้องๆคนใดที่อยากไปเรียนเนาะหรือว่าเอื้อยๆอ้ายๆคนใดก็อยากไปเรียนเนาะเอาใจช่วยเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ
ตัวอย่างหนึงก็คือเราสองคนเนาะ <laughs> มี พี พี เอฟ ซี ถามกันว่าเมื่อไหร่น้องแฝดจะไปเรียนที่ประเทศไทยเนาะก็คือตอนแรกก็อยากไปอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เรายังเรียนอยู่นี่ก่อนถ้าสิไปก็คือเราได้เรียนมาครึ่งนึงแล้วเนาะถ้าสิไปก็คือเสียดายเนาะพี่น้องเราก็ต้องเรียนอยู่นี่แล้วก็ไปต่ออยู่พุ่นเอาน้องแฝดคิดว่าแนวนั้นเนาะจังใดก็เตรียมต้อนรับน้องแฝดเด้อ
แม่นตอนแรกว่า อ่ะ แม่น แม่น
อนาคตเราได้เจอกันแน่นอนเนาะอ่าบางทีก็ไวนี้บางทีก็โดนนี่แหละเนาะบ่แน่นอนไปแท้เนาะ
อะหยังก็บ่แน่นอนเนาะแต่ว่าไปหั้นไปแท้เนาะทุกคนแต่อีหยังก็บ่แน่นอนเพราะว่าเราเพราะว่าเราเบิ่งอนาคตตัวเองบ่ได้เนาะ
แต่บ่แน่นอนว่ามื้อใดสิได้ไป โอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้น้องบอลน้องยูกับศิลาไปก่อนเนาะจังใดก็ฝากติดตามช่องมอนลี่ไลท์เด้อเนาะแล้วก็ช่องน้องแฟดบอมยูนำเด้อ
ก็ซองน้องแฟดบอมยูเนาะ ถ้าเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่าอยากมีอีหยังอยากเสริมหรือว่าอยากเว้าให้น้องแม่นเพิ่มเติมเว้าให้น้องบอมน้องยูฮูอีกหน่อยอ่าก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อทุกคน
ขอโทษ เนาะ เพิ่มเติมเนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องแฟนสิลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย